เมื่อเมื่อเช้าอ่ะที่โทรหาอาจารย์นะ <coughs> ก็คือว่าเฮ้ยที่ที่อาจารย์ถามว่าเป็นยังไงบ้างข้าน้อยก็ มัวไปกิจที่อะไรเนี่ยไปดูแลครูบาอาจารย์นะไปกับหลวงพ่อ เสร็จแล้วเอ๊ะ วันนี้หลวงพ่อครูบาโอไม่ต้องไปนะแต่มันก็เห็นมาก่อนนั้นแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ชัดมากเนาะ มันก็เห็นมาหลายครั้งแต่มันนานๆมาเห็นทีนะ แล้วแล้ววันเนี้ยตอนเช้าก็เมื่อคืนอ่าตอนตอนเช้ารอระหว่างรอครูบาอาจารย์เมื่อคืนก็เดิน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 ไปไม่รู้มันมันไปเดินมันเองอะ ใจมันมันไปทางนั้นนะครับมันว่างมันก็ไปของมันเองกะเดินเรื่อยๆมันก็เดินวนไปวนมากันน่ะชั่วโมงกว่ากว่าครูบาอาจารย์นะมันก็เห็นว่าเอ้า สติเราปกติเราอะเราอะ เอาเราไปมีสติรู้รู้กายสมัยก่อนถูกไหมครับไปรู้การเคลื่อนไหวรู้นู่นรู้นี่อ่าพอผ่านเราก็มาดูใจเราก็ดูใจใจปรุงแต่งอะไรเป็นยังไงมันจะเฉยมันจะอะไรมันจะเวทนาสุขทุกข์เฉยๆเราก็
อืม
รู้ของมันแต่คราวเนี้ย ไอตัวสติที่เราเอาเข้าไประลึกรู้มีสติระลึกรู้เนี่ยรู้ที่ใจเนี่ย มันกลายเป็นว่าเอ้า เดินไปเดินไปโดยที่ไม่มีเราเข้าไปเพ่งหรือไปกดทับอะไรนะมันก็อะไรมากระทบก่อนก็รู้อันนั้นก่อนแต่คราวเนี้ยพอมันเห็นว่า มันเดิน เอ้ามันมีความรู้สึกอยู่แล้วในความรู้สึกมันมันมันแค่ความรู้สึกมันไม่ได้ไปไปเห็นแบบว่าตาต้องเพ่งนะ รู้สึกเดินเอ้าคราวนี้เอ้าทำไมมันมีตัวหนึ่ง ตัวรู้อีกตัวหนึ่งที่ มันเห็นว่าไอ้เราเนี่ย ทำหน้าเฉยๆอยู่เฉยๆเหมือนกับว่าเห็นว่าไอ้ตัวเราที่มีสติจะไปรู้ใจเนี่ย ที่ไปเห็น ไปเห็นการเคลื่อนไหวของมันด้วยเห็นเห็นความรู้สึกเคลื่อนไหวเนี่ย อ่าเอ้าทำไมมันมันไม่เข้าไปเสือกนะประมาณนั้นนะไอ้ในตัวเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนก็คือเหมือนไอ้ตัวเราสติที่เป็นอวิชชาเนี่ย มันอยู่เฉยๆคอยดูเฉยๆไอ้ตัวนี้ที่เห็นนะมันคือว่ามันเห็นหมดเลยอ่ะอีกตัวอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวเนี้ยมันไปมา ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆคนเดียวไม่มีผัสสะมากระทบไม่มีอะไรมันก็จะเห็นชัดแต่ถ้ามีผัสสะมาเนี่ยก็คือจะมันก็จะกลายเป็นว่ามีแค่เราอ่ะมีสติไประลึกรู้นึกออกไหมครับอาจารย์
อืม อืม
แต่พอเราไม่ได้มีผัสสะอะไรมากระทบเนี่ยเราอยู่ของเราเดินจงกรม ภาวนาเราไป ธรรมชาติตามธรรมชาติของเรา ดูกายและใจไปอันนี้ก็ดูแต่ใจ อะไรเอ้าอยู่ดีมันมามันมาเห็นว่า มันมีความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันเห็นว่า ไอ้ตัวเราที่เป็นมีสติลึกรู้มันเห็นในตัวนี้ด้วยครับมานั้นอ่ะมันเห็นไปพร้อมหมดแล้วคราวนี้อยู่ดีก็ลองถ้าน้อยชอบทดสอบนะอ่ะ
อืม
ก็ลอง ลองร้องเพลงไม่ใช่ร้องเพลงนี่ลองอ่าท่องบทสวดอะไรเงี้ยเอ้าขาก็ความรู้สึกก็เห็นไอ้ตัวนี้ก็เห็นว่า เหมือนมีความรู้สึกที่มันพิจารณาไปว่าเอ้าไอ้ตัวที่เข้าไปเสือกเนี่ย มึงไม่ได้ไปไปเสือกภายในใจละแต่มึงออกมาแล้วมามาท่องบทสวดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับในความรู้สึกที่เห็นนะก็เลยหยุดปุ๊บอ่ะ มันก็เห็นว่าไอ้ตัวที่มีสติเราเนี่ยที่สติที่จะเข้าไปรู้สึกมีความรู้สึกระลึกรู้เนี่ย มีตัวนึงเห็นมันอยู่ด้วยเนี่ยครับประมาณนั้นนะพระอาจารย์มันเหมือนเห็นตัวทั่วพร้อมไปหมดเลยอ่ะมันเห็นแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่ไปยุ่งกับใครด้วยนะมันก็อยู่มันอย่างนั้นนะประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม อืม
เราก็ไม่เอ๊ะไม่อะไรก็ดูมันเลยให้มันพิจารณาไประหว่างนั้นเพราะมันมันไม่ได้สนใจบทสวดรอบข้างอะไรหรืออะไรแล้วครับมันก็เดินดูเพราะ เราหลวงพ่อบอกไม่ต้องเข้าไปสวด ให้มารอรับอุปถากครูบาอาจารย์กำลังจะตัดสิน เราก็เดินรอนั่นแหละก็พิจารณามันมันก็พิจารณาของมัน ใจมันก็สังขารปรุงแต่งมันพิจารณาของมันเองในใจนะครับเราก็ดูเราก็มีสติรู้ดูดูเสร็จแต่จะมีตัวนึงเนี่ยดูตัวเราที่มีสติระลึกรู้เนี่ยประมาณนั้นในความรู้สึกที่ที่เห็นณตอนนั้นนะครับอาจารย์
อืม อืม นั่นแหละดู สังเกตดูไอ้ตัวที่มันนิ่งๆนั่นแหละทีเนี้ย
ครับ
ดูที่มันนิ่งๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็จะ
ก็
อ่า ไอ้อัตตาตัวตนตัวเรามันจะ ค่อยๆหายไปหายไปหายไปมันมันอาจจะมีตัวเราค้างอยู่ตัวที่มันนิ่งๆ
อ่าใช่อาจารย์สังเกตอ่าขอข้าน้อยไม่รู้จะแปลจะอธิบายถูกไหมคือว่ามันจะมีความปกติเราอ่ะจะเป็นผู้มีสติระลึกรู้ถูกไหมครับ
เออ
ไปรู้รู้อ่าแล้วพอพอใจมันว่างพอใจมันใจมันไม่ได้มี ไม่มีสังขารปรุงแต่งมันมีแค่ความรู้สึกลึกๆภายในอนุนิสัยอะไรที่อาจารย์ว่าถูกไหมครับ
เออ
เสร็จแล้ว มันก็พอมันใจมันไม่ได้แล้วไอเราอยู่ข้างนอกมันก็อยู่อยู่นิ่งๆโดยที่ไม่เข้าไปไม่เข้าไปอะไรก็เป็นผู้ดูอย่างเดียวมันก็เลยเหมือนว่านิ่งๆของมันแต่จะมีตัวนึง อยู่ดีมันก็ไปเห็นไอ้ตัวนิ่งๆในตัวเนี้ยเหมือนร่างเหมือนเรามันเห็นว่าภายนอกเราเนี่ยโอ้ทำไมมันไปนิ่งอย่างนั้นล่ะมันไปจดจ่ออยู่อย่างนั้นประมาณนั้นนะครับ
อืม
อ่ามันไปเห็นแบบนั้นทั้งที่ขาก็เดินอยู่อ่ะมันมันก็รู้สึกรู้สึกหมดได้ตัวที่นิ่งๆมันก็พยายามมันเห็นว่าตัวที่สติระลึกรู้ของเราเนี่ย ไปจดจ่อดูมันอยู่
อืม
ประมาณนั้นแต่ตัวข้างบนเนี่ย มันก็ เห็นหมดมันถ้าถ้าพูดถึงตาเปล่ามันเห็นหมดเลยนะครับรู้สึกนั้นที่ที่ดูนะที่ที่ข้าน้อยเห็นนะมันเห็นหมดเลยประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่แต่พอมีผัสสะมากระทบปุ๊บไอ้ตัวนั้นจะไม่จะไม่เห็นมันจะจางหายไปจะเป็นตัว เหมือนตัวเราอ่ะสติเราเป็นผู้มีสติรู้ดูเหมือนเดิมเหมือนเดิมกลายเป็นไอ้ตัวบนหายจะเหลือไอ้ตัวที่สองเนี่ยคอยดู ดูใจทำงานแต่พอเรามีไม่มีผัสสะมากระทบหรือเราอยู่คนเดียวภาวนาอยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
หรือนั่งนิ่งๆแม้กระทั่งนั่งนิ่งๆนะครับ
อืม
ก็เห็นไอ้ตัวนั้นมองมองว่าเราอ่ะนั่งอยู่นิ่งๆแค่นั้นมองเห็นตัวเรานะครับประมาณว่ามองเห็นตัวเราแบบว่าในความรู้สึกนะครับพระอาจารย์
อืม อืม
มองเห็นในความรู้สึกไม่ได้มองเห็นว่า อุ้ย เดินยึดเราหลุดออกมาไปยืนดูมันไม่ใช่แต่มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ที่ ที่รับรู้ได้ชัดเจนเลยครับในความรู้สึกนั้น
อืม
เพราะมันแยกความรู้สึกออกเป็นสองแบบนี้ความรู้สึกที่เราเราไปมีสติระลึกรู้อยู่ที่กายอยู่ที่ใจถูกไหมครับ
เออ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 
กับอีกความรู้สึกหนึ่งคือมีความรู้สึกที่ว่าไอ้ตัวเนี้ย แม่งดู ดูไอ้ตัวที่ระลึกรู้อยู่
อา
ตัวที่ระลึก
ๆ ๆ ๆ
อ่าประมาณนี้ระลึกที่กายที่ใจเห็นตัวนี้ด้วยแล้วก็เห็นเหมือนกับมันเห็นทุกอย่างครับอาจารย์
อาๆ อา ๆ ๆ
ในประมาณนี้ครับ
อาๆ
แล้วตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันเริ่มในความรู้สึกนี้มันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นครับ
เออๆ
ประมาณนั้นถี่ขึ้นละเริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้น
นั่นแหละ อืม ถูก
เพราะมันก็อยู่แบบนั้นข้าน้อยก็เลยใช้คำว่าสบายเมื่อไหร่ก็นั่งดูอยู่อย่างนั้นแหละถ้าเกิดมันรู้สึกว่าใจมันสบายเหมือนจะไม่ปล่อยโอกาสเนี่ยครับอาจารย์พอรู้สึกว่าใจสบายหรือเดินอยู่เนี่ยใจสบายปุ๊บจะไม่ไปฝืนคำว่าสบายนะแต่เราจะหยุดเลยนั่งลงตรงไหนก็ได้หรือนิ่งๆตรงไหนก็ได้ดูกันไป
เออ ดูใจที่มันสบายนั่นแหละ
ครับ จะเนี่ยขณะเราดูตัวเนี้ยเพราะอะไรตอนนี้เนี่ยไม่มีความทุกข์ไม่มีอะไรมันสบายไม่มีมันในความรู้สึกว่าไม่มีความเก่งไม่มีอะไรก็เลยนั่งดูนั่งดูมันก็ยิ่งลึกลงไปละเอียดลงไปของมันเองนะครับอาจารย์ประมาณนั้นนะครับ
เออ ใช่ ๆ ๆ ดูเข้าไปในใจที่สบาย ๆ ๆ นั่นแหละ การดูเข้าไป
ครับ
เข้าไป เข้าไปเนี่ย อา มันจะทำให้ตัวดูตัวรู้เนี่ยมันหายสงสัย
ครับ
อา มันหายสงสัย มันคลี่คลายเข้าไปใน ไอ้ แต่ก่อนถ้าดู เราดูไปถึงไหนปุ๊บ มันก็หายสงสัยไปถึงนั่นแหละ
ครับ
เหมือนเราเดินทาง เดินทางไปจากอุดรไปกรุงเทพ เราเดินทางสังเกตไปตั้งแต่อุดรไปถึงขอนแก่นไปถึงโคราช มันก็หายสงสัยถึงโคราช
ครับ
อา แต่ถ้ายังไม่ถึงกรุงเทพมันก็ยังไม่หายสงสัย ถ้ามันเดินทางต่อไปอีก
ครับ
อา เห็นไหมที่มัน มันเบา ๆ สบายนั่น นั่นคือการเดินทางต่อไปอีก ต่อไปอีก มันถึงสระบุรี เออ มันถึงกรุงเทพเมื่อไร ความหายสงสัยมันจะหมด เพราะมันไปถึงไอ้
อ่า
ไอ้ตัวที่หมด รู้ไม่มีอาการ จิตไม่มีอาการ คือไปหาตัวจิตจริง ๆที่มันไม่มีอะไรเลย
ครับ
ไปเห็นว่า อ๋อ มันไม่มีอะไรเลย ความหายสงสัยมันก็หมดไปจุดตรงนั้น
เอ่อ ถ้ามา ถ้าเราเข้าใจว่าว่าจะพูดประมาณไหนครับอาจารย์เหมือนประมาณว่าแต่ก่อนเนี่ยเราอ่ะจะชอบเอาเราเข้าไปเราต้องเอาเราเข้าไปเหมือนที่อาจารย์บอกต้องมีเราเข้าไปเป็นผู้มีสติระลึกรู้อยู่ถ้าเราไม่มีสติระลึกรู้อยู่เนี่ยมันก็จะไหลเข้าไปอยู่มันต้องมีเราเพื่อมีสติระลึกรู้อยู่ถูกไหมครับแต่ไอตัวที่ที่มันขึ้นมาเนี่ยอยู่มันขึ้นมาให้เห็นมันขึ้นมาเห็นเอง
อืม อืม
แต่มันมาเห็นตัวที่มีเราเข้าไปมีสติระลึกรู้อยู่มันมาเห็นในตัวนี้ด้วยประมาณนั้นอ่ะแล้วมันก็เลยมองเห็นว่า
ใช่
เอ๊ะเนี่ยมันมีเอ๊ะที่อาจารย์ว่าข้าน้อยชอบมีเอ๊ะใช่ไหม
อืม อืม อืม
อ่าข้าน้อยก็เห็นไอ้คำว่าเอ๊ะนี่แหละมันเหมือนในตัวเนี้ยที่มันเห็นตัวที่เรามีสติระลึกแม่งเป็นเราที่คอยเข้าไปเสือกหลุดเข้าไปเข้าไปเสือกแต่ตอนนี้มันอยู่นิ่งๆเว้ยนะก็เลยเรียกว่าใช้คำว่าเฮ้ยไอตัวเราที่มันอยู่นิ่งๆเนี่ยลองให้มันท่องบทสวดดูซิเอ้ามันก็ท่องนะไอตัวนั้นก็อยู่เฉยๆดูอยู่เฉยๆประมาณนั้นอาจารย์เออว่ะประมาณนั้นอ่ะ
อืม
มันก็แยกให้ดูเลยเป็นความรู้สึกขาเดิน
อืม
มันก็ ท่องบทสวดนี่มันก็ท่องบทสวด แต่มันเห็นทั้งตัวเลยมันเห็นทั้งตัวบทจะเห็นทั้งตัวมันก็เห็นทั้งตัว แต่ทำไมมันรู้สึก แก่ขาเนี่ยมันไม่ได้เห็นว่ามันเดิน ในในความรู้สึกแต่มันเห็นว่าเป็นความรู้สึกว่าขยับว่าขยับตาของมันประมาณนั้นนะครับอาจารย์มันเห็นหมดเลยมันเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่ง
อืม
ไอ้สติลึกรู้เนี่ยไอ้เราที่มีสติไปเรื่อยๆเนี่ย นิ่งๆเหมือนแม่ง โดนบังคับฝืนใจประมาณนั้นในความรู้สึกนะนะเหมือนว่ากูต้องทำหน้านิ่งๆแต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดเรามีสติรู้มันไม่ได้ไปว่าต้องบังคับฝืนใจขนาดนั้นคือมันไม่ได้ทุกข์แน่ร้อนอะไรแล้วเหมือนสมัยก่อนที่เราฝืนหนักแต่ตัวนั้นไอ้ตัวไอ้ตัวที่เห็นตัวเรามีสติรู้เนี่ยไอ้ภาพรู้แหละครับถ้าเปรียบเสมือนที่มัน มันจะออกมานิดๆให้เราเห็นนะ <coughs> มันเห็นว่าณตอนนั้นอ่ะเหมือนนิ่งนี่ โดนบังคับขู่เข็นเนี่ยต้องเข้ากรงตลอดประมาณนั้นนะอาจารย์
อืม
เออมันเห็นว่าในความรู้สึกประมาณนั้นนะครับ
อืมอืมเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม
ครับ
ไอ้ตัวรู้ที่เราตอนแรกเราพามันไปดู เราใช้สติพามันไปดูอาการของจิตใจ แต่ก่อนแต่ก่อนมันมันก็ดูอยู่นะ
อ่าครับ
มันก็รู้อยู่นะ แต่มันไหล มันไหลเข้าไป
อ่าอ่า
มันเพราะความหลงของมันมีอยู่แล้ว มันจะไหลเข้าไปคิดปรุงแต่ง แต่ตอนนี้เราก็เลยพามันไปดู
ครับครับ
พามันดูแล้วไม่ต้องไหลให้มันหยุดดูเขาอยู่เฉยๆ ตอนแรกมันต้องมีตัวเราตัวเจตนา
อ่าครับ
พามันก่อน ฝึกงานให้มันก่อน
เข้าใจครับ
อ่า พอตอนเนี้ยอ่ามันเริ่มเห็นว่าใจเขาแสดงอาการ แล้วมันเริ่มไม่ไหลแล้ว เออ กายเขาแสดงอาการ มันเริ่มไม่ไหลแล้ว อ่า มันดูเขาได้ มันดูเขาได้อยู่นิ่งๆ แล้วตัวตัวตัวเราที่ไปฝึกงานน่ะ
ครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายการฝึกขยับออกมา อ่า ขยับออกมา
อ่า
มาดูตัวรู้ สังเกตตัวรู้อยู่ห่างๆว่ามันจะไหล
ทำอะไรที่
มันจะดูเขาอยู่เฉยๆเป็นหรือยัง หรือว่ามันยังจะไหลเข้าไปเหมือนนิสัยเดิมของมันอยู่
อ่าใช่
เนี่ยมันก็สังเกตอยู่ห่างๆ ตัวตัวสติรู้ที่ที่ว่าตัวตัวเราเนี่ยคอยสังเกตเนี่ยคอยฝึกงานเนี่ย
อ่าครับ
อ่าแต่ไม่ได้เข้าไปจี้มันเหมือนแต่ก่อน
อ่าครับ
อ่า
ครับครับเนี่ยผมก็สังเกตอยู่ตลอดครับ
โอเคนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าสังเกตแบบนี้แหละ
เป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ
อ่าแล้วก็มีตอนนอนก่อนมีช่วงนอนวันก่อนหรือหรือเมื่อวานไม่เมื่อวานวันก่อนนู่นแหละครับ
เออ
มันนอนอยู่ มันก็พิจารณาขึ้นมาของมันเองเลยว่า เอ้า เรามีสติระลึกรู้อยู่ มันพิจารณาขึ้นมาในใจแล้วก็ดูมันอยู่ซื่อนี่แหละครับไอเราที่มันดูอยู่ซื่อเอ้า มัน ตอนที่ถ้าเรามีสติระลึกอยู่เนี่ยมันจะ ไม่ปรุงแต่งอะไรเลยมันจะมีแค่ความรู้สึกสภาวะความรู้สึกลึกๆเฉยๆมันจะไม่มีสังขารปรุงแต่งอะไรออกมาให้เราเห็นแต่ถ้าเราเผลอเผลอเผลอเมื่อไหร่ปุ๊บ มีความคิดขึ้นมาอันเนี้ยเราหลงละ พอเราเราหลงปุ๊บมันก็จะเด้งกลับบ้านมาเองมันก็เลยมองว่าเอ้า ไม่มีสติปุ๊บมึงก็จะเผลอเข้าไปอย่างนี้เลยนะมึงก็จะเผลอเลยนะก็ไหลเข้าไปหลงเลยนะมีความคิดขึ้นมาใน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 ปัญญาที่มัน มันฝึกขึ้นมานะอาจารย์
อืม
เอ้า ถ้าเกิดไม่มีสติปุ๊บแม่ง ความคิดเกิดขึ้นมาเลยแต่พอมีสติปุ๊บระลึกรู้ปุ๊บ มันก็จะเป็นความรู้สึกลึกๆแค่นั้นเองคราวนี้ไอ้ความรู้สึกลึกนี่แหละ ข้าน้อยก็จอบเบิ่งว่าเวลามีสภาวะอะไรที่มากระทบเราที่เราเคยเจอความเคยชินของเราที่มันติดมานานอ่ะมันจะไหลไปไหมประมาณนั้นอ่ะก็จะดูความในความรู้สึกลึกๆอันนั้นนะครับประมาณนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดมีความคิดปรุงแต่งขึ้นมาในความพิจารณาตอนนั้นมันก็ปัญญามันบอกว่าก็คือไหลเรียบร้อยแล้วนะประมาณนั้นแต่มันก็ดึงกลับบ้านมาปึ๊บทันทีเลยประมาณนั้นนะครับจะดึงมาเองโดยที่ไม่มีเราเข้าไปดึงนะครับ
อืม อืม อืม
ในในปัญญาที่มันมันมันจะเลยปัญญามาแบบนี้ตอนนั้นนะครับ
มันรู้ตัวเองว่ามัน
โอ้
มันไหลแล้วมันก็รีบกลับมา
ครับ
แต่ก่อนมันไม่รู้เลย
คือมัน มันเป็นอย่างนี้พระอาจารย์มันบอกว่ามันมันพิจารณาว่าถ้าเกิดมีความคิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะ แสดงว่ากูไหลไปแล้วนะไม่มีสติแล้วเออมันมันมันตอนกลางคืนที่นอนนอนดูเบิ่งมันเนาะมันก็พิจารณาของมันเอง แต่ก็ไม่ได้ไปเชื่อความคิดอะไรมันหรอกก็ก็แค่รู้เฉยๆแต่นี่คือเล่าอุปมาอุปไมยให้พระอาจารย์ฟังประมาณนี้ครับ
อืม อืม อา ถูกแล้ว นั่นแหละ มัน มัน มันเริ่มเป็นเอง เพราะ
ครับใช่ครับ
ตัวรู้ ตัวรู้เนี่ยมันเริ่มรู้สักแต่ว่ารู้ เป็นแล้ว แล้วก็ค่อย ๆ ฝึกให้มัน ค่อย ๆ ปล่อยให้มันรู้สักแต่ว่ารู้ของมันเองไปเรื่อย ๆ พอมันรู้ของมันเองชำนาญแล้วปุ๊บ
ครับ
เราก็จบงาน เออมันเป็นอย่างงั้นจริง
ครับ
ๆ เราก็จบงานเลย เราไม่ต้องไปฝึกรู้อีกแล้ว เพราะรู้มันเป็นเองของมันแล้ว
มี
มันหายหลงแล้ว
ข้ามาไม่ปล่อยไม่ปล่อยโอกาสนี้ที่เวลานั่งกับครูบาอาจารย์เนี่ยหรือเวลานั่ง สวดมนต์หรือทำอะไรทำพิธีอะไรเนี่ยข้าน้อยจะไม่ปล่อยโอกาสไอ้ตัวที่ ดูดูขัน ดูขันกับใจมันต่อสู้กันนี้อาจารย์ จนครูบาอาจารย์ถามครูบาโอทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆครับ ก็เอ้าอยู่เฉยอ๋อผมมาอยู่เฉยๆแต่ว่าไอ้ขันมันก็ทำงานของมันอย่างนั้นแหละครับดูมันต่อสู้กันครับเนี่ยแกก็ไม่เข้าใจนะครับก็เลยบอกว่าก็เหมือนว่านั่งเนี่ยคือเหมือนว่าทำไมไม่เปลี่ยนทำไมเมื่อยเหรอปกติจะเห็นผมอะ
อืม ๆ
ชอบนั่งพับเพียบฝั่งนี้สักพักนึงปวดแล้วก็จะ เปลี่ยนมาฝั่งนี้นะครับ
อืม ๆ
อาจารย์แต่นี่คือข้าน้อยจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ทุกครั้งเลยเวลานั่งกับครูบาอาจารย์หรือได้นั่งทำอะไรเนี่ยจะจะดูมันอย่างเดียวเลยแต่มันดูแบบว่า ไม่ได้ไปทุกข์ร้อนอะไรกับมันมากแต่ว่าพอถึงเวลามันก็มีบ้างแต่ก็ดูมันดูมันเลยที่ว่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าอดทนหรือเราเข้าไปนี่ครับ
ใช่ ๆ
ก็ดูเอ้า ขาแม่งปวดมันปวดสุดๆจริงๆนะแต่เอ๊ะใจทำไมใจแม่ง
เออ
ไม่รู้สึก เหมือนใจมันแบบมันมันไม่รู้สึกแต่มันมีความรู้สึกลึกๆของมัน มันก็ไม่ได้เห็นว่าใจมันดิ้นรนดิ้นรนเหมือนหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันฝึกนานๆแต่ถึงเวลา มันเหงื่อมันเริ่มละอ่ะปุ๊บปับปุ๊บปับเริ่มร้อนอยู่ดีมันก็เริ่มร้อนกายเริ่มร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม
แต่เราก็ใช้อย่างเงี้ยนานขึ้นมันก็นานขึ้นเรื่อยๆนานขึ้นเรื่อยๆแต่พอลุกออกมาปุ๊บมันก็เราลุกมาปุ๊บจะชาเลยใช่ไหมอาจารย์โอ้ไม่ไหวละแล้วไปปุ๊บมันก็จะเป็นเหตุละจบเสร็จอ่าลุกลุกเดินได้เฉยเลยประมาณนั้นเหมือนกับเราก็ไม่ได้ไปทรมานอะไรกับมันนะไม่ไม่ไปตรวจมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันดูมันอย่างเดียวอย่างเงี้ยแค่นั้นอาศัยจังหวะพวกเนี้ยต่อไปเรื่อยๆคือทำตลอดอ่ะมีโอกาสก็คือไม่ปล่อยโอกาสในตัวนี้ไม่ไม่ใช่ว่าต้องรอเวลาตอนกลางคืนอย่างเดียวเนี่ยครับอาจารย์
อืม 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 ๆ โอเคถูกแล้ว
ประมาณนั้นนะครับ
อ่า ดีแล้ว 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 เออ เอาละเนาะแค่นี้ก่อน
ครับ ครับโอเคไม่กวนครับอาจารย์สาธุครับ
เออเออ สาธุ สาธุ